สวัสดีค่ะ หนูเปิดร้านช่วยแม่เสร็จแล้วค่ะวันนี้ เปิดร้านตั้งแต่เช้าเลยค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ
The past is where it stays, way back a year ago.
เนี่ยดีนะเอ้ย ล่าเฮ็ดหยังลูก นี่แม่พาไปเลาะเนาะ เก็บเอาหมวกเจ้าของขึ้นมาลูกเอาถิ่มให้หยังมันหนาวหัว สิเต้นติ โอ้เต้นก็เต้นค่ะนะ เอาออกกำลังกายเอาหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาบิดบิดเอวหน่อยออกกำลังกายเอากังฟูกังฟูชิงมวยไทย เอ๊ปื๊ดท่าตั้งการมวยไทยคือคักเถอะว่าเหอะเอ้ยกังฟูจ้าชิชะกังฟูชิชะชิชะชิชะมวยไทยชิชะเอ เนี่ยเอาหมวกถิ่มให้หยังละหญิง เก็บขึ้นค่ะสาว เอาใส่เบิ้งบัดนี้ ใส่แม่จะได้พาไปเลาะแล้วเปิดร้านไว้รอพอแล้วเร็ว เอิ้นปะเต็มแล้ว ปะเต็มจ้า เอิ้นซื้อปะเต็มน้ำหัวเราะ <laughs> แท้ปะเต็มจ้า เออปะเต็มเอ้ยโอ้ยล่ะที่ช่องจูบปะเต็มติลูกโอ้ยช่องจูบปะเต็ม มาแขวเหลี่ยมใหญ่แท้หญิง แขวทำไมเหลี่ยมใหญ่แท้คะเอาช่องจูบปะเต็มปะไพ่เบิ้ง เอ้ยยิ้มหวานให้ปะเต็มโอ้ยมาคักเถอะเด้ พาลูกเตรียมออกย่างอันไปหาเลาะสนามเด็กเล่นแล้วค่ะพี่น้องอีหลาบ่ถอดหมวกลูกมันหนาว มันหนาวลูกพาลูกไปเล่นสนามเด็กเล่นก่อนค่ะมื้อนี้วันอาทิตย์บรรยากาศดีค่ะพี่น้อง ทองจะทองลูกลา อย่าฆ่าแม่ ฟังกระแส แม่ก่อน นะลูกนะ อย่าฆ่าแม่บาปกรรม จะตามมา เพราะมารดา มีคุณ นั้น คุณนะ ทั้งยางทั้งร้องเพลงกับสันนี่แหละค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อพี่น้องผู้เสียผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้ผู้เฒ่าผู้แก่ลูกสาวซองเมืองหนาแม่พ่อบอย <laughs> เจอกันวันนี้วันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะเสาร์วันอาทิตย์ละค่ะสาวผู้ดีเทียนกับวิลาหน่อยกับมื้อนี้กะพากันเปิดร้านแต่เช้าก็ออกมาเล่นสนามเด็กเล่นนี่ละพี่น้องมื้อนี้อุณหภูมิติดลบสามองศา แต่ว่ามื้อนี้เป็นสีมีแดดไหมพี่น้องเออเป็นสีมีแดดคือเดือนหงายนี่ละผู้ไหนอีหลาอย่าเอาขาน <laughs> มาหยันแม่ที่ละลูกมันบ่ดี มันบ่ดีเข้าใจปะคะ เป็นประเต็มพุ่นน่ะ <laughs> ใส่มาเต็ม โอ้นั่นติไปให้ป้าไพ่เด้ ฝากบอกป้าไพ่แล้วป้าไพ่เอ้ย ดูแลเบิ่งแย่งเจ้าของเด้อ ให้คุณลุงหายไวๆเด้อให้แม่กับอีหลาเป็นห่วงคุณลุงกับป้าไพ่เด้อจ้า ฉันป้าเต็มลากับห่วงอยู่ ป้าเต็มลากับห่วงอยู่ห่วงในเรื่องหอบสารนะคะเนาะเจอกันมื้อนี้กับพ่อว่าพ่อแว่พาลูกมาเล่นละค่ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้ออันสาวผู้ดีเทือนเว้าค้างไว้เมื่อวานนี่ค่ะเรื่องอัน เรื่องจัดงานนั่นคนตายนั่นล่ะพี่น้องโอ้ยข่อยหนาวข่อยเย็นหัว <laughs> ข่อยเอาผ้าใส่หัวก่อน เมื่อวานตอนเช้านะคะเพิ่นกะ กลับมาหาพระเอกเพิ่นก็เอาเงินใส่ซองมาคืนแล้วก็เพิ่นก็ให้อีหลาหน่อยอีกสามร้อยยูโรเด้อค่ะสาวผู้ดีเทือนว่าเอ้าคือเอาให้ฉัน ฉันบ่ได้ต้องการเงินเด้อค่ะที่เฮ็ดให้เนี่ยคือน้ำใจเพิ่นว่าฉันตอบแทนน้ำใจเธอด้วยความมันฉันตอบแทนเงินสามร้อยยูโรนี่ฉันให้เป็นของขวัญให้ลูกสาวเธอฉันตอบแทนอันน้ำใจของเธออีหลีฉันซาบซึ้งอีหลีว่าซั่นเพิ่นก็เทิงเว้าเทิงเงินนี่เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เว้ากับพระเอกหลายอย่างเนาะค่ะเพิ่นว่าแต่ก่อนแต่กี้น่ะฉันได้ยินตั้งแต่ว่าคนไทยน่ะมักแต่เงินผู้หญิงไทยชอบเงินว่าซั่นว่าผู้หญิงไทยเป็นผู้หญิงที่ส่วนหลายที่จะเห็นแก่ตัวที่ฉันเคยได้ยินมาว่าซั่น ฉัน ก็เลยมีอคติในทางลบมีทัศนคติมีอคติกับผู้หญิงไทยแต่ว่าฉันได้มาใช้ชีวิตอัน สัมผัสความเป็นอยู่แล้วก็สัมผัสสิ่งที่เป็นอยู่เธอแล้วเธอเฮ็ดให้ฉัน เปิดโลกกว้างขึ้นกับผู้หญิงไทยว่าซั่นเพิ่นว่าแต่ก่อนแต่กี้เพิ่นเห็นนั่นแม่หญิงไทยนี่มักแต่เงินเด้อค่ะอีหลี สาวผู้ดีเทือนก็ก็เห็นอยู่เด้ค่ะก็เห็นแม่หญิงไทยที่เห็นแก่เงินอยู่เพราะว่าเพราะว่าหยังว่าติสาวผู้ดีเทือนบ่ได้เหมารวมว่าเมียฝรั่งทุกคนจะต้องเห็นแก่เงินเด้อค่ะ ลูกสาวก็โอ๊ยพุ่นน่ะเธอคิดว่าเธอเป็นศิษย์เอกตาพนมติสาวแล้วเบิ่งพี่น้อง โอ๊ยมาปีน <laughs> ลงมา เอ้า สวัสดีค่ะก็นั่นคุณแม่เจ้าของไหมลูก เพิ่นว่าแต่ก่อนตะกี้เพิ่นเห็นแต่แม่หญิงไทยน่ะมักแต่เงินนะคะเพิ่นว่าเพิ่นได้ยินได้สัมผัสมาได้ยินได้ฟังมาว่าแม่หญิงไทยส่วนมากจะชอบแต่เงินว่าซั่นเห็นแก่ตัวว่าซั่นว่าโอ๊ยสาวผู้ดีเพิ่นว่าก็สิอาจสิมีอยู่แต่ว่าฉันก็บ่รู้ดอก ก็บ่อยากเว้าหลายในทางลบเนาะค่ะเนาะสาวผู้ดีเทือนก็เจอมาคือกันล่ะค่ะเจอกับตัวเองนะคะอันประเภทแม่หญิงไทยที่เห็นแก่เงินนี่ก็คือสาวผู้ดีเทือนได้เคยติดต่อฝรั่งให้เพื่อน ร่วมงานอยู่คนไทยล่ะค่ะเพื่อนก็เรียกตนเขาแม่พี่โลพี่น้องกับเขาผัวป๋าเนาะอืม ผัวป๋าวันนี้ทักมาหาสาวผู้ดีเทียนว่าพี่ติดต่อฝรั่งให้หนูแน่ว่าซั่นหนูตกงานผัวกะทิ้งสาวผู้ดีเทียนก็เรียกตนเขาพี่น้องด้วยความที่แบบว่าเออเห็น อยากให้เขาได้มาอยู่น้ำเฮาอยากให้เขาได้มาใช้ชีวิตลองเมืองในต่างแดนเพื่ออีหยังมันสิดีขึ้นเนาะค่ะเนาะเขาบัดไปตั๋วเอาเงินฝรั่งพี่น้องข่อยน่ะโอ้ยจังไดล่ะทักแซดกันบ่ถึง สามสี่ อาทิตย์จังไดบ่ถึงเดือนแม่พี่น้องหูจักเขาบ่ทันได้ข้าวแล้วไปตั๋วเอาเงินฝรั่งบัดนี้ฝรั่งก็เครียดก็เหลียใจอันมาเว้าให้ผัวสาวผู้ดีเทียนฟังสาวผู้ดีเทียนก็จนว่าสิได้ผิดกันกับผัวค่ะผิดกันกับเพียนผัวบ่พอจนสิได้ผิดกันกับผัวแม่พี่น้องจังไดล่ะเฮาล่ะ อยากติดต่อให้อยากเอออยากให้เพื่อมีวาสนามีหยังเนาะค่ะเนาะได้มาอยู่ต่างประเทศนำกัน ได้มาอยู่ต่างแดนนำกันได้มาใช้ชีวิตได้มาหาเงินเลยได้มาล่าเงินยูโรนำกัน เออบางสิ่งบางอย่างแบบ คนไทยเคยได้สามีคนไทยแล้วมันบ่ดีขึ้นจังซี่ก็อยากให้เขาได้มาสัมผัสเบิ่งเนาะค่ะเนาะสาวผู้ดีเถื่อนก็บ่ได้ว่าฝรั่งดีบ่ทุกคนเด้ค่ะฝรั่งซัวก็มีพี่น้อง ฝรั่งซัวก็คนไทยก็มีเนาะค่ะเนาะก็มีปะปนกันไปล่ะค่ะสาวผู้ดีเถื่อนก็เห็นว่าพ่อใหญ่นี่แล้วอยากได้เมียคนไทยก็เลยติดต่อให้จังได๋ล่ะว่า อันอีนางนั่นน่ะไปตั๋วเอาเงินเขาพี่น้องโอ้ยบอกฮอดเฟซหนีสาวผู้ดีเถื่อนแล้วบ่รู้เรื่องเลยว่าอัน อันว่านางไปตั๋วเอาเงินเขาแม่ค่ะตั๋วเอาเงินเขาบ่พออั่นบอกเฟซบอกหยังหนีสาวผู้ดีเถื่อนอยากเว้าอยากจาก็บ่ได้ติดต่อบ่ได้เท่าซุมื้อนี้ล่ะค่ะ ก็เลยว่าเออดีแล้วล่ะอันที่เขามั่นตั๋วเอาเงินกันก่อนที่เกิดเรื่องแบบนี้ก่อนดีกว่าที่จะเกิดว่าเขาเจ้าได้มีโอกาสได้มาต่างประเทศสิมาเฮ็ดความยุ่งยากให้เฮานี่ล่ะค่ะสาวผู้ดีเถื่อนก็เลยบ่อยากที่จะหาติดต่อฝรั่งให้ผู้ใดแม่ค่ะ สาวผู้ดีเถื่อนน่ะมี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 ประสบการณ์โดยตรงแล้วล่ะค่ะ เกือบมันได้ผิดกันกับผัวเกือบมันข่อยก็ได้ปากันกับผัวได้พี่น้องเขาหรอว่าแม่หญิงไทยเห็นแก่เงิน นี่แหละค่ะสาวผู้ดีเถื่อนก็เลยหยิบยื่นขึ้นมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ หยิบยื่นให้ฟังว่าเป็นหยังพวกฝรั่งส่วนหลายเขาถึงมองว่าผู้หญิงไทยเห็นแก่เงิน แต่ว่าบ่เด้อค่ะ สาวผู้ดีเถื่อนคนหนึ่งล่ะบ่ได้เห็นแก่เงินได้มีโอกาสได้มาหาได้มีโอกาส ได้มาหาหลาย ได้มีโอกาสก็ไม่ยิ่งได้หลายคนเนาะค่ะเนาะได้เดินทางมาอยู่แบบนี้ ได้มาใช้ชีวิตแบบนี้ได้มีโอกาสหาเงินหลาย ก็หลายๆคนสาวผู้ดีเถื่อนก็สิหาด้วยความซื่อสัตย์สุจริตล่ะค่ะแม้กระทั่งกระเป๋าตังค์ซุมื้อนี้กระเป๋าตังค์พระเอกนี่สาวผู้ดีเถื่อนก็บ่เคยหยิบบ่เคยเปิดเด้ค่ะเพิ่นให้ก็จังว่าได้เป็นของเฮาเนาะค่ะเนาะสาวผู้ดีเถื่อนก็ทำงานรับจ้างผัวคือกันล่ะค่ะผัวก็จ้างสาวผู้ดีเถื่อนแต่ว่าก็สิจ้างแพงกว่าเนาะค่ะเนาะ เอาคลิปนี้ อี พี นี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะเว้าให้ฟังซื่อๆดอกเก็บกด <laughs> ดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของด้วยค่ะอ่ะบ๊ายบายแล้ว บ๊ายบายพุ่นน่ะหูงานคักเนาะหญิงเธอส่งจูบน้ำ บัดแม่ว่าแง่แง่บ่สนใจแม่บัดแม่บอกบ๊ายบายหันมางวกยังไว้พุ่นบ๊ายบายปะเต็มปะมิ้นปะไพแล้วพุ่นบ๊ายบายคุณยายแดงคุณยายจูแล้วพุ่นแม่ลูก บ๊ายบายไอพอดไอเล่ออนแล้วพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ บ๊ายบายส่งจุ๊บจุ๊บ ย่างก็ปิดกล้องไป ไปปิดกล้องแล้ว ปิดกล้อง <laughs> แม่กดมาแม่นโยกมา ตกเลยลูก คุณรถไฟอ่ะ คุณรถไฟอ่ะนี่นะรถไฟมาแล้วคุณน่ะ คุณน่ะรถไฟอ่ะลูก รถไฟรถไฟ